สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์พี่น้อง อยู่กับป๋าพรสายโหด ทีมงานพรเจริญทรัพย์ มื้อนี้เรามาเฮ็ดหยังถมสา งานถมสาเป็นงานที่เฮ็ดยากเลยพี่น้อง ดีที่เป็นงานเที่ยวนะ ถ้าเป็นงานเหมาเดี๋ยวไว้บริการเลย ถ้าถมสาแบบนี้ต้องเอาดินก้นบ่อมาถมนะ อันนี้เป็นดินลอกหน้า จะเต็มยากหน่อย เปลืองดิน เอาดินแบบนี้ ไป เบาบ่ได้ไปเลย ขึ้นบ่ได้เด้ มีรถวิ่งอยู่สี่คัน เบาเด้อป๋า เบาเด้อ ลึก ต้องใส่ท่อโหดๆ ให้เราจักหน่อยเนาะ นี่คอนโทรลบ่ธรรมดาเด้ ขึ้นสุดลงสุดด้วยใบมีดเรา แต่ว่าต้องบาลานซ์กันเด้ ลึก ถือว่าแรงดีอยู่เด้ PF 5514T เบาหรือเปล่า เบา 50 แรงเด้ เห็นปะ กองนี้โล กองนึงโล 3 บาทไปเลยเบิด ขนาดดินแข็งๆ ก้อนนี้บ่ลืมบ่ล่ะ แต่ว่าดันง่ายดอกดินแน่นี่ มันบ่เหนียว เบาเด้อป๋า เบาเด้อ โอ้ย เบิ่งน้ำไปฮอดพุ้นเลย ปวดจวดๆ เด้อพุ้น ไปลึกแล้วน้ำน่ะ บ่น้ำดิน กระโดดใส่ป๋า ลงไปเลย นี่เลย เลือกที่เอาเลย เดี๋ยวป๋าเราโบกเองแล้วว่ะ มา ต้องเชื่อป๋าเลย บ่เชื่อป๋า ป๋าจะหายเด้ แล้วว่ะ โอ้ ดินนี่ใส่มาเต็มที่เลยเด้ ดินนี่ ไป ย่าไป โอ้ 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 ดีมันล่มไปทั้งหมดพี่น้องเอ้ย แต่บ่ซั่นแล้วมันโดนไฟเต็มๆ ไป ออกได้ปะ เออ อีก อีกใจหนึ่งไป เอ้า โอ้โห บอกป๋า ถอยดู ถอยดู พอ ไปบัดนี้ ถอยไหมถอยไหม ถอยไหม เออ ถอยไหมดูถอยไหมดู พอไปเลยบัดนี้ โอ้ ไม่ต้องมึง เดี๋ยว รอป๋าก่อนเดี๋ยว ดินมันสุดตัวดินี่ป๋าเราดีดกัน งาน <laughs> มึงว่าต้องมาเย้ยเขากันดีเอ้ย บ่ต้องมาเย้ยเขาดอกว่าต้อง เดี๋ยวสิโบกให้จมดินเล่น พูดเลย เลยเตชิน กระจอกไอ้เล่ามัน แล้วให้ป๋าแกดันก่อนป๋าแกดันรอยกไปมีดก่อน เดี๋ยวไปป๋าเดี๋ยวใจเย็นหน่อยน้อง เดี๋ยวปล่อยมือด้วยปล่อยด้วยเต้ ฮะ ยกเต้บอกยก
ยกยกยก
ปลาถ่ายเปิดปะ
โอ้ยพี่สลิงเยอะ
บ่ดึงก็ได้ ถ่ายว่าเปิดเต
เดี๋ยว เอามาลง
ยกเลยบ้านยกเลย ยกเลยถ่ายว่าเปิด ไป ไปเดินหน้าไปเลย ลงน้ำดู
ลงมาดำลง ไปไป
ดำลงก่อน ไปบ้านนี่ ไปบ้านนี่
ไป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 
เดี๋ยวเตะเดี๋ยวมันยังหลุด ไปเอาดิลงเตะดิลง เอาดิลงฟังนี่ ยันดิลง เอาดินก้อนลง เดี๋ยว มันใกล้ขึ้นแล้วโยกอยู่บ้านนี่ขึ้นแล้ว มือใหม่มือใหม่ มือใหม่มือใหม่เด็กใหม่ เห็นปะ เตะ เด็กใหม่ปะ นี่นะนี่นะ ไป ถอยไหมดู เดินหน้าบ้านนี่ นั่นแหละ ต้องโหดหน่อยดิ แต่บ่โหดปลาพ่นรถด่าดิให้ดิ ขับรถไปเหยียบคันเร่งว่าสิว่าดิ เพราะอายุอาญะนี่เราไปไม่ให้ขับรถถือให้ดิ ทีมงานนี้ต้องแรงเลยเบิ้งเถ่าแก่ด่วน โอเคนะครับรถไถนั่น บ่ ใจเย็นใจเย็น ไปไปไป เฮ้ยเดี๋ยวว่า <laughs> ไป มาดูไอ้หนูน้อยตีนผี ไม่ต้องให้ได้บอก ไปไปไปเลย มันจะลงหลุมเก่าเขาได้วะ อีก ไม่ต้องหลุมเก่าเขาเด่น นะ คนละหลุมเนาะ ไปไป ส่งที่มัน ที่เร่งไงดิ สุดครับเลยลงสำนักเลยลูกพี่ลูกตามด้วยลูกพี่เชิด วุ่นวายก็ยังน้อย ไปย่าลูกพี่ ข้าทำเลยเอาสำนักละ เลย พอลูกพี่พอ เดี๋ยวออกไม่ได้เดี๋ยวมันหนักหัว ออกไม่ได้เด้ เขาไปดึกอะไร ไปไปลูกพี่ไป โอ้ดำตัวนี้ขึ้นได้สูงนี่ขนาดว่า โอ้แรงแรงแรง มิตซู เจ้าพ่อบ่อดินไม่ต้องห่วงความแรง กันว่าเราบ่หนักหัว เพราะหัวแกใหญ่ แกเป็นหัวปลาดุกแกหัวแกใหญ่ ไปเบิ่งป่าผ่อนต่อเฮา นะน้ำอมเข้ามาแล้ว ป่าผ่อนเราว่าต้องเอาไล่น้ำให้ก่อนเอาดินลงทางนี้ไล่น้ำออกพี่ให้น้ำออกพี่ก่อนเราว่า ต้องไล่น้ำออกมาก่อน แต่ว่าสันดอกน้ำมันสิ ไปพุ่น น้ำเนื้อบ่ต้องสูบพี่น้องอัดลงไปเลยเบาเด้อปลาเด้อ เจ้าของเฮ็ดค่ายเองบ่มีสิทธิ์หายหมู่เลย ไม่ต้องห่วงเพราะว่าบ่ต้องห่วงหรอก ประสบการณ์ล้นหลายเหลือหลายเพราะงั้นว่าประสบการณ์ล้นหลาม คิววันนี้อยู่กับรถไถไปก่อน แมคโครเดี๋ยวจังว่ากันเบิ้งลายแล้วรถแมคโครเบิ้งรถไถกันบ้าง พอมักอยู่กับป๋าพ่อนเราหดเราดันแบบฝีมือดีนะ แล้วบ่นั่น กะเรียกกะลาดเด้ฝีมือเราว่าจะว่าเฮ็ดพอแล้วแล้วมือซื่อ แรงแต่มีจังหวะนะแรงแต่เหลี่ยมดีเด้เห็นบ่ ข่อยน่ะสิเหลี่ยมบ่ดีเดี๋ยวข่อยต้องหาเหลี่ยมใหม่ก่อน ได้ถือให้แล้วเด้ หาถ่ายคลิปมาหาเกะกะรถอะไรเราหายเด้ เอาละปลาเอาละ น้ำปลาน้ำมันจะขึ้นบ่ได้ปลา เออเบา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 ปลาเบา อ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอยู่กับปลาพ่ออีกหลายคลิปอยู่ดอก จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ที่ได้เราดีบ่ดีก็ได้ เอ้ยเบิ่งน้ำน้ำกำลังอมเข้ามาอีก มันบ่คือดินนั่น ดินก้นบ่อนะถ้าดินก้นบ่อไปมันสิอยู่มันสิแน่นไปเลยเด้ออันนี้มันซึมกลับเข้ามาเด้ เนี่ยมันดินก้อนใหญ่ๆสิ มันรอให้รถเขาจมอะ ที่รถมันดิน ว่าแล้วปลาเราต้องไล่ตมไว้พร้อม มันต้องดันไล่ตมไว้ก่อน ไปว่าปลา ไปเลย หยุดแล้ว สวัสดีครับ